เป็นไงพ่อ
แจ๋วแจ๋วครับ
เจ้าวะ
แจ๋ว
แดดก็มีได้นี่เนาะ
เนี่ยแดดอ่อนเป็นทางไหลแห้ง
อืม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับชุดปั๊มน้ำนะคะ ตอนนี้คือภาวะแดดไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะรอบ ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ ก็คือปั๊มสเปคนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะสองแรงบ้านเราเรียก สอง แรงนะคะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ สี่ แผง เราใช้แผงรับแสงสองด้านนะคะ โมโนฮาฟเซลล์ห้าร้อยเก้าสิบ วัตต์ประสิทธิภาพสูงนะคะ ตัวนั้นแผงโซลาร์เซลล์แทบจะไม่โดนแดดเลยนะทุกคนนะคะ มีภาวะแดดอ่อนๆนะคะ ก็คือแต่ว่าน้ำแรงดีมากเลยนะคะ เซตนี้หย่อนไปที่แค่แปดอ่าแปดเส้นนะคะแปดเส้นก็ค่อนข้างลึกอยู่นะคะสามสิบสองนะคะ เรามาดูสเปคน้ำกันนะคะ โอเคเดี๋ยวพาดูสเปคน้ำก่อนนะคะ ทุกคน สเปคนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราหย่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สามสิบสองนะคะ ตีไปอ่ะสามสิบสามก็จะอยู่ที่อ่ะแปดคิวต่อชั่วโมงนะคะ น้ำแปดคิวต่อชั่วโมงที่นี่คือ แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะทุกคนค่อนข้างเยอะมากนะคะ ปั๊มเดิมลูกค้าที่ใช้อยู่แล้วก็คือเป็นปั๊มอ่าเป็นปั๊มไฟฟ้าเนาะก็คือเปลี่ยนเป็นระบบโซลาร์เซลล์เลยนะคะกลางวันผลิตผลิตน้ำได้ไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียวนะคะ ผู้ชมและผู้สังเกตการของเรานะคะ เป็นไงพ่อ
แจ๋วแจ๋วครับ
เจ้าวะ
แจ๋ว
แดดก็มีได้นี่เนาะ
เนี่ยแดดอ่อนเป็นทางไหลแห้ง
อืม สนใจตัวนี้ก็คือใส่
ครับ
น้ำได้เลยตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกปั๊มมันจะเฮ็ดงานอีกนะคะแผงก็เป็นแผงรับแสงสองด้าน
ครับ อยากอยากทำมับแล้วเนี่ย
<laughs> แมนแล้วเนาะขนาดซ้ำนี้นะบ่มีแดดจักเม็ดเอา
ทำยังหมูเต่าแดดอ่อนอีก
จ้ะแมน
เออแต่ก่อนมันนั่น
อืม เขาก็ย่อนสามสิบสองเมตรน่ะแปดเซน แจ๋วเลยแบบนี้
เรียกสวนบัด
แมนสนุกเฮ็ดได้เนาะ
แม่น
เด้อเด้อ